ปกติขับรถนะครับขนาดเป็นรถที่กระจกหน้าทรงแบบว่าลาดๆนะครับยังโดนหินนะครับแต่JAECOO 6อันเนี้ยครับมันเป็นทรงกล่องและกระจกมันตั้งกว่าเดิมคราวนี้ก็คือกันไว้ดีกว่าครับ สวัสดีครับชื่อวิทยาเพลิดอมรชื่อเล่นชื่อเอครับผม ผมเป็นเทรนเนอร์นะครับสอนออกกำลังกายสอนทั่วกรุงเทพเลยครับ IG นะครับชื่อเทรนเนอร์เอวิทยานะครับ Facebook ชื่อวิทยาเอพันเลิศอมรครับ JAECOO 6ครับผม ปกติขับรถนะครับขนาดเป็นรถที่กระจกหน้าทรงแบบว่าลาดๆนะครับยังโดนหินนะครับจากรถกระบะบ้างจากรถบรรทุกบ้างแต่JAECOO 6อันเนี้ยครับมันเป็นทรงกล่องอะครับและเสร็จแล้วกระจกมันตั้งกว่าเดิมคราวนี้ก็คือกันไว้ดีกว่าครับออกมาใหม่ด้วย โดนเหมือนกันครับใช่คันเก่าก็โดนขับมาอยู่ดีๆเนี่ยแหละครับแล้วก็ขนาดรถบรรทุกเขาอยู่เลนข้างๆครับเราขับมาเขายังกระเด็นมาใส่ได้เลยมันคือไม่ต้องตามหลังเลยปกติไม่ได้ตามหลังรถบรรทุกอยู่แล้ว ประมาณ2-3จุดครับผมแต่ไม่แตกแต่ก็ไปร้านซ่อมกระจกให้เขาทำให้มันเนียนกว่าเดิมไม่ให้ร้าวเพิ่มแต่คันเก่ายังไม่ได้ติดฟิล์มไม่เคยติด รู้จักทางเฟซบุ๊กครับผม เห็นการรับประกันหลังการขายแล้วก็มีคนติดกันเยอะอยู่เหมือนกันครับพวกรถยุโรปรถอะไรพวก Porsche พวกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มั่นใจระดับหนึ่งครับ ก็ถ้าออกรถใหม่ครับหรือว่าใช้รถมาแล้วสักระยะหนึ่งเดี๋ยวนี้ครับกระจกหน้ารถอะครับมันราคาสูงมากเลยมีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยแล้วบางรุ่นนะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าของจีนอย่างเงี้ยอะไหล่มันหาเคลมยากมากเลยครับต้องรอนานมากเลยก็มาติดไว้ดีกว่าครับเผื่อมันโดนก็จะไปโดนฟิล์มก่อนก็ยังช่วยได้อีกทางหนึ่ง มันเป็นทรงกล่องนะครับสวยดีครับมันเหมือน Benz G-Class อะไรประมาณนั้นเลยครับใช่แล้วก็ที่เป็นไฟฟ้าเพราะว่าเคยขับไฟฟ้ามาก่อนแล้วก็ไม่อยากกลับไปรถน้ำมันแล้วเพราะว่าทั้งอัตราเร่งทั้งอะไรมันตอบสนองดีก็ระบบเทคโนโลยีต่างๆมันทันสมัยแล้วอะครับ